สวัสดีจำฉันได้หรือเปล่า อ่ะ นี่คือฉันจะไม่ได้มาโชว์ skin ใหม่หรอกนะ ฉันแค่จะมาทดลองใช้ skin 3 วัน ฟังไม่ผิดหรอก3 วัน <laughs> แค่3 วันไปทำอะไร
It won't take too long. I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and twine.
ฮะกดเลย กดเลยทุกคน กดเลย นั่นแหละ เอาล่ะ ได้เวลาเปิดตัวครั้งที่สอง ใช่ ลัดดาแลนด์เองจ้า มาแล้วจ้า มาพร้อมกับ skin ใหม่ ที่ทดลองใช้ได้แค่3 วันเท่านั้น ใช่ ฟังไม่ผิดหรอก3 วัน เอ้ยเอ้ยฉันไปเปิดกล่อง เออลืมไปเปิดกล่องไม่ได้อะไรนี่นาเอาล่ะอะเทิบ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 ฉันปั่นเป็นหรือฉันปั่นไม่เป็นฉันก็ไม่รู้ โอ้โห พี่ดินเหนียวโดนเรียบร้อย <laughs> ยังจำกันได้หรือเปล่า ดินเหนียวน่ะ <laughs> อ้าว ไปไหนเหรอนะนางก้อนเมฆมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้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 โอ้โห ปั่นไฟอ่ะจะไปปั่นไหนแล้วฉันจะไปไหนเนี่ย โอ้โหเวียนหัว กลับไปกลับมาอ้าวแล้วฉันเดินตามไปทำไมแล้วคะที่จะมาปั่นเครื่องนี้เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ไปก็ได้ไปก็ได้แล้วฉันจะมาวิ่งวนเวียนไปกลับดีกว่าฉันว่ามีคนไปช่วยเขาแล้วล่ะ อุ้ยคุณเราจำชื่อไม่ได้ลืมโทษทีนะใช่ คุณก้อนเมฆโดนแล้วล่ะ คุณนักโทษก็คุณช่างเครื่องกดอ๋อโดนอีกแล้วนะคะ คุณดินเหนียวเครื่องนี้ยังมาถึงไหนเลยโทษทีนะ <laughs> เอาละอึ๊บขอโทษนะคะคือพอดีมันแหลกนะคะ เครื่องก็คือก็ไม่ได้เต็มนะคะ ตั้ง60 กว่า 70 กว่า เองค่ะทำไมมันถึงเยอะแบบนี้นั่นเนี่ยอะเดะฉันเผื่อเอาไว้ไปรับเพื่อนดีกว่า นี่ฉันต้องมาไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันต้องเปิดไว้แถวนี้แถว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 นี้อ่าฮ่าอ่ะฉันจะเปิดเพื่ออะไรเนี่ย วิ่งลงมาก็จบแล้วช่างเถอะเลิกทำเรื่องไร้สาระแล้วไปช่วยเพื่อนดีกว่าอาจจะเออาจจะเห็นหรือเปล่าคะ คุณแจ็คเกอริปเปอร์เห็นหรือเปล่าคะเอาวิ่งวิ่งเอาวิ่งหนีเอาวิ่งสวนอาฮาโดนแล้วอาฮาอย่ามาทำหนูเลยนะจ๊ะคะโอ้มันมาเป็นลมเลยมันช่วยเพื่อนไม่ได้แล้วล่ะ มันมาเป็นลมเลยข้ามไปข้ามไปอัดไม่โจนอาฮาหลบไปสิอ้าวฉันหลบได้ ฉันพ้นแล้ว เอาละฉันจะเปิดแถวเอาละฉันทำตอนนี้ใครไม่สนใครโดนเจ็บอะไรไม่สนฉันสนแค่ว่าฉันจะทำและทำและฉันจะทำไหนลดหน่อยสิมันก็ยังต่ำอยู่ดีอ้าว ปักโอ้โหมันแหลกฉันเกือบพลาดนะมันแหลกอ่ะโอ๊ยฉันต้องวิ่งแล้วล่ะอ่ะ คุณก้อนเมฆคะมาฮิวหน่อยค่ะนี่เห็นฉันไหมเห็นลูกกี้ลูกวนอยู่เนี่ยเอาละค่ะ มาช่วยฉันหน่อยค่ะ ขอบคุณเอ้ามาช่วยสิคะนั่นเลยค่ะแหมคุณพลาดได้เหมือนกันนะนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้องทำไมคะ โอ้ ออกพร้อมกันอย่างกับฝาแฝดเลยอ่ะ ทำต่อ เอาล่ะนักโทษโดนเรียบร้อยแล้ว ก็น่าสนใจ มันได้ยินหรือเปล่า เธอน่ะโดนเห็นตัวแล้วล่ะ อะไร มันเห็นฉันเหรอ โอ้โหสีแดงมันมาเลยโอ้มันไปตามหาคุณหมอล่ะอุ้ยวิ่งจุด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 ไปซ่อนก่อนนะ ซ่อนก่อนนะ ฉันรู้สึกดีขึ้นเวลาฉันซ่อนอยู่ในโต๊ะ โอเคฉันพูดมากได้แล้วเข้าไปหรือยังนะหัวใจมันหยุดเต้นแล้วอะ จะเต้นทำไมเนี่ยหัวใจมันเป็นสีแดงแล้วทำไมเวลาเต้นมันเป็นสีม่วงเลยเนี่ยโอเคขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ย เหนื่อยเป็นนะเนี่ย วิ่งขึ้นบันไดทำไมฉันไม่ใช่ทำไมฉันไม่ใช่ลับแลพิศวงนะ เอาเปิดตรงนี้โอเคขึ้นมาตรงนี้โอเค รอก่อนค่ะคุณก้อนเมฆวันฮาโลวีน โอ้อะเดะ โอ้ เฮ้ยเครื่องนี้ ทำเครื่องนี้ต่อ อุ้ยเครื่องนั้นเสร็จแล้วเหลือ3เครื่องโอ้ยมีตั้ง4คนเอ้ยมีกันตั้ง3คนทำไมก็ไม่ช่วยกันปั่นเลยนะเนี่ยฆาตกรไล่อยู่เหรอ ฮะฮะฮะ คุณช่างเครื่องเกิดโอ้โหมันมาแล้วโอ้โหมันมาแล้วฉันหลบกด มันเมินมองไม่เห็นฉันเหรอหรือมันเมินฉัน ผ่านไปแล้วมันเมินแน่ๆเลยอ่ะ ทำต่อค่ะคุณก้อนเมฆวันฮาโลวีนนั่นเลยค่ะทำต่อฮึบฮึบหาต่อหาต่อถึงจะไม่ได้อะไรก็หาไปเถอะ โอเค150ปกติฉันน่าจะได้ประมาณ200นะ เฮ้ยวิ่งวิ่งจุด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 วิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ซ่อน ซ่อนซ่อนซ่อน ไม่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  เอาล่ะวิ่ง วิ่งวิ่ง ไหนเอาดู ฉันว่าฉันพลาดนะ <laughs> ผู้ฟัง50ทำไมก็ไม่รู้ <laughs> เอาล่ะทำต่อค่ะได้เท่าไหร่แล้วคะโอ้จะเสร็จแล้วนี่นา เร็วเร็ว เร็วเร็ว เอาล่ะเครื่องนั้นเครื่องสุดท้ายโอ้ขอเช็คเวลาแป๊บโอเค วิ่งทั้งร้อยมาเอื้อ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 โอ้ตบมือตบมือโอ้โห จะพังกำแพงเพื่ออะไรคะ ฮะโดดข้ามไปก็ไม่ประโยชน์หรอกนะยังไงเราก็เดินข้ามมาได้ทำเครื่องต่อ ทำจะได้อะไรคะ <coughs> อ้าวพากไปพากมาเสียงหายแล้ว เสียงฉันทิ้งไปแล้ว <laughs> ยืนนิ่งๆ อ่ะโอเคเสียงจะกลับมาแล้ว โอ้มันมาโอ้มันมาแล้วโอ้โหมันเห็นใช่ไหมนะมันเห็นใช่ไหมนะ ไม่เห็นใช่ไหม เอาล่ะอ่ะโอ้โอ้โอ้มันใช้ เงี่ยหูฟังมันมีหูด้วยเหรอฮะเห็นแต่หน้ากากสวัสดีจ้าเพื่อนมาแล้วจ้าช่วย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 อ้าแตกแยกสองเอ้ยสองสามสาวแตกคือโอ้โหยังปิดประตูไม่ได้โอ้โหมันมาทางนี้ โดนเรียบร้อย คุณดินเหนียวคะเราจะคิดถึงคุณนะคะ โอเคเปิดประตูอ่ะ ไปแล้วเหรอโอเค bye bye โอ้โหลาก่อนนะคะคุณดินเหนียว เอาละเหลือแค่เครื่องเดียวเท่านั้น หัวใจเต้นตึกตัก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  โอ้โทษทีฉันเผลอเสียงดังสินะ อ่ะซ่อนก่อนซ่อนก่อน ทำไมล่ะฉันแค่อยากพูดเสียงดังอ่ะ เอาล่ะฆาตกรไปฝั่งนั้นเราต้องมาฝั่งนี้ <laughs> ฆาตกรจับเราไม่ได้หรอก <laughs> อ่ะโอ้เสร็จแล้วโอ้โหดีมากเลยโอ้มันไปฝั่งนู้นโอ้มันจะมาทางนี้เราต้องซ่อนก่อนนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้มันร่องหนมาเลยมันไม่เห็นฉันหรอกเพราะฉันก็ไม่เห็นมันเหมือนกัน เอาล่ะ เสียงกลับมาแล้ว มันทิ้งฉันไปแล้วรวมถึงเสียงฉันด้วย เสียงก็ทิ้งฉันไปแล้ว <laughs> เอาล่ะ ประตูหรรษาจ้ะเปิดจ้ะ ต้องมานั่งถอดรหัสอีกเหรอ ฉันเรียนมาแล้วฉันไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไง2 4 5 11 19 2 3 5 7 8 2 4 5 3 7 8 9 10 15 90โอ้มาแล้ว มาแล้วประตูเปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้วมาหน่อยมาหน่อยมันเปิดแล้ว ยังดื้อยังดื้อ มันเปิดแล้ว พิมพ์บอกมันไม่ได้ด้วยสิ ประตูทางออกเปิดแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้ฉันไม่เห็นฆาตกรอยู่แถวนี้เลยอะ เอ๊ะ เอ๊ะไม่เห็นเลยไม่เห็น โอ้โอ้ทำไงดีโอ้โอ้ฉันไม่เห็นมันอะ หืม มันอยู่แถวนี้เหรอ เอ๊ะ ฉันไม่เห็นมัน ฉันไม่เห็นมันหรือมันเห็นฉัน มันไม่เห็นฉันหรอกเพราะฉันก็ไม่เห็นมันเหมือนกัน โอ้แสงเด่นแสงเด่นระทึกมาแล้วโอ้มันระทึกมาแล้วโอ้ไม่ใช่เอามาแล้วโอ้โห เอาล่ะได้เวลาตาวิเศษเห็นนะเห็นนะ มาแล้วจ้ะ กำลังวิ่งวิ่งแล้ววิ่ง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  เอาล่ะ โดนบุษารักษาตัวรักษาไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ อาราวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหหลบลมได้เสียงเพลงอ่ะเอาตบมือโอ้โหชัยชนะโอ้โห